สวัสดีค่ะทีมงานเกมเต้าอินนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแพ็กเกจประจำวันที่ 9-15 เม.ย.นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแพ็กเกจช่วงสงกรานต์ของเรานะคะ แพ็กเกจแรกนะคะเสื้อปีกหงส์หมึกม่วงนะคะ ในราคา 500 บาทนะคะ ภายในแพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยเสื้อปีกหงส์หมึกม่วง กล่องสมบัติหงส์แดงนะคะ กล่องผ้าดิ้นตัวแรกของหายากบุหิมะเทียนซานยาปิ่นอิมภาษาและยาจือเฉินพิเศษนะคะ กำลังดูเลยกำลังดู อันนี้ก็จะเป็น เสื้อปีกหงส์หมึกม่วงนะคะ หมึกม่วง โอเค เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเปิดอีกจอหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่า skill นี้มันต้องใช้คู่กันกับ ตัวละครหนึ่ง สักครู่นะ ไหนดูซิ ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งอะดูซิอยู่ไหน <laughs> ดูซิว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ โอเค มันควรจะอยู่แมปเดียวกันนี่นะ ตาเอ๋นะคะ ดูซิว่า skill ทำอะไรได้ เฮ้ย นี่มันคือผู้ชักใยนี่นา เอาว่ะโคตรเท่ skill โคตรเท่นะคะสำหรับชุดนี้ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจต่อมากันนะคะ แพ็กเกจต่อมาจะเป็นแพ็กเกจชุดริ้วแดงวสันต์นะ ชุดริ้วแดงแสงวสันต์นะคะ ในราคา 500 บาท ภายในแพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยชุดริ้วแดงวสันต์ ชุดริ้วแดงวสันต์ กล่องสมบัติเสือขาว กล่องผ้าที่ตัวแรกของหายากบุหิมะเทียนซานยาเป็นเอมสารและยาจืดเชิงพิเศษนะคะ ในราคา 500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะชุดริ้วแดงแสงวสันต์นะ เอาว่ะ เรียกได้ว่าส่งหัวใจกันรัวๆ แล้วก็ต้องใช้กับคนอื่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา หามุม แบ๊วอะไรสักขนาดนั้น <laughs> แบ๊วกรุบนะคะ แพ็กเกจต่อมานะคะ แพ็กเกจร่มเงาม่วงบังตะวันในราคา 500 บาทนะคะ จะเป็นแฟชั่นดาบเดี่ยวนะคะ ดาบเดี่ยว อาจจะในรูปอาจจะดูเหมือนกระบี่ แต่มันคือแฟชั่นดาบนะคะ ร่มเงาม่วงบังตะวันในราคา 500 บาท มาพร้อมกับกล่องสมบัติมังกรเขียว กล่อง 5 แฝง ตัวแรกของหายาก โบฮิมาทินสัญญาเบน ภาษาและยาจืดเฉินพิเศษนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าเป็นแฟชั่นดาบเดี่ยวเนาะ ก็ เรียกได้ว่าล่วงหล่นจากที่สูง สูงพอไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะจัดสูงๆให้เลย สูงๆ แป๊บนึงขอเล็งก่อน ก็คือเป็นแฟชั่นที่ใช้แบบล่อนลงจากที่สูงได้นะคะ สวยดี ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าเป็นแฟชั่นดาบนะ ชอบตรงที่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ก้านร่มเหรอ ไม่ใช่ก้านร่มดิ ก้านร่มมันอยู่บนนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ เสาร่ม ไม่รู้อะ เรียกว่าอะไร ด้ามร่มเหรอ เป็นรูปด้ามดาบด้วยอะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร ใครรู้ว่าเรียกอะไร คอมเมนต์ด้วยตรงเนี้ย <laughs> เพราะว่าก้านร่มมันคือตรงนี้ถูกไหม ก้านร่ม ตรงนี้คือก้านร่ม อันเนี้ย กิ่งร่ม ไม่รู้อะ ที่จับร่ม <laughs> เป็นรูปดาบด้วยดูสิ แพ็กเกจต่อมานะคะ จะเป็นแพ็กเกจปอกกระบองมังกรไฟในราคา 500 บาทนะคะ จะเป็นแฟชั่นกระบองสั้นเนาะ ภายในแพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยกระบองสั้นนะคะ ปอกกระบองมังกรไฟ กล่องสมบัติเต่าดำ กล่อง5แฝง ตัวแรกของหายาก โบฮิมัสเทียนซาน ยาเป็นเอมภาษาและยาจืดเฉินพิเศษนะคะ กระบองสั้น อันนี้ยาว อันนี้ก็จะเป็นกระบองสั้น น้องดูเชิดๆเนาะ <laughs> น้องดูไม่ค่อยเหมือนมังกรเท่าไหร่เลย ปอกกระบองมังกรไฟนะสำหรับใครที่เป็น เมนกระบองสั้นเนาะ แพ็กเกจต่อมานะคะ สัตว์เลี้ยงเหมิงเหมิงนะคะ ในราคา 300 บาท ภายในแพ็กเกจเหมิงเหมิงนะ จะประกอบไปด้วยกล่องของขวัญปีใหม่ ตัวแรกของหายาก บัวหิมะเทียนซาน ยาเป็นภาษาและยาเจอเชิญพิเศษ อย่างที่บอกไปนะคะว่าน้องเป็นสัตว์เลี้ยง เครื่องราง โอ้ น่ารักจริงเชียว น้องขี่ไม่ได้นะ น้องขี่ไม่ได้ เอากดผิด เหมิงเหมิง อันนี้คืออะไรอะสลักบนตัวน้องนี่หรอ นี่นะ ก็คือ ปั้นน้องเป็นตัว ก็เป็นการเก็บน้อง พูดง่ายๆคือเหมิงเหมิงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ลักษณะคล้ายม้าแคระนะคะ เดินตามเราอย่างนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าด้วยความที่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเราจะทำการขี่อะไรน้องไม่ได้เลยนะ โอ้ยกดผิดอีกแล้ว แต่สี skill มันเย้ายวน <laughs> สี skill มันเย้ายวนให้กดงะ น่ารักมากนะคะ ในราคา 300 บาท ใครอยากได้น้องไปวิ่งตาม สามารถหาซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ QB Mall แพ็กเกจต่อมานะคะ จะเป็นแพ็กเกจ special ในราคา 2,000 บาท ซึ่งสามารถซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องสะสมยอด เติมเงิน เติมทองใดๆทั้งสิ้น เป็นแพ็กเกจที่จัดทำมาราคาเดียวซื้อแล้วจบเลยเนาะ รอบนี้นะคะ ก็จะได้รับทองจำนวน 400 ชิ้นนะคะ ป้ายวรยุทธ์คลังนิกายรับ 20 ชิ้น เศษจารึก บัตรแลกไอเทม อัพเลเวลวรยุทธ์คัมภีร์โบราณนะคะ ชิ้นส่วนคัมภีร์บันทึกลับลักคิด สัมภาระคัมภีร์กำลังภายใน หลักฐานความสามารถฝึกฝนยุทธจักร แล้วก็จะมีไอเทมชิ้นไหนหลอม ชิ้นไหนไม่หลอมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้จะจบที่ 2,000 นะคะ ไม่ใช่สะสมยอดเติมเงินนะคะ ซื้อแล้วจบเลยนะคะ จะจำหน่ายในวันที่ 9 เมษายนถึง 15 เมษายนเนาะ แพ็กเกจต่อมานะคะจะเป็นแพ็กเกจ9วังในราคา 1,000 บาทนะคะ จะเป็นวิชามอ ซึ่งภายในแพ็กเกจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้ไฟ9วังนะ ภายในจะบรรจุสุรากับกล่องของขวัญ9วังเอาไว้ในนั้นนะคะ ก็คือเป็น skill ในตำนานที่หลายๆคนเนี่ยรออยู่เหมือนกันนะคะ กล่องของขวัญปีใหม่ บัตรหลอมตุ๊กตามรกตตัวแรกของหายาก ห่อรางวัลบัตรคารวะสำนักบัวหิมะเทียนซานยาเป็นภาษาและยาจืดเฉินพิเศษนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในแพ็กเกจ special 9วังนะคะ ราคา 1,000 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไปสักจอหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกมันกระตุกมากๆเลย <laughs> กระตุกฝุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าแพ็กเกจนี้ของเรานะคะ จะจัดจำหน่ายในช่วงวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าวันปีใหม่ไทยของเรา ใครที่ ไปเที่ยวนะคะ ทีมงานก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ใครที่ รุ่นนี้อะไรหายากแล้วไม่เล่นหรอกน้ำไปนั่งดื่มนั่งกินดีกว่าก็ขอให้ดื่มแต่ พอประมาณนะคะ เรียกว่าดื่มด้วยสติละกันเนาะโอเคจะได้อยู่กับเรากันไปนานๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ของทุกคนด้วย เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมี เดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ของตนเองใช่ไหมคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทีมงานลาไปก่อน บ๊ายบาย